อันนี้ผมยังไม่ได้ออกจากระบบนะ ขอสักครู่นะ อ่ะ เฮ้ย ชื่อนะ อ่า ขั้นแรกใส่ชื่อ
ทะเลสีดำ
เราสามารถใส่มั่วได้ปะวะ
ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
มั่วๆไปเลยนะ
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร
อันนี้ไม่ระบุก็น่าได้นะ
จับมือฉัน
เพราะว่ามันมีให้เลือกเนี่ยนะ
ไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
อันนี้ก็คือว่าเราจะตั้งให้ Hotmail เราเป็นแบบไหน เป็น hotmail dot com dot
เธอ อาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอ
co dot th หรือ hotmail dot com ได้เลยนะ
คลื่นลม
ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็คือ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
อ่านะ อันนี้จะใส่เป็นพวกรหัสผ่านไปนะ
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
เฮ้ย ไม่
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์นะ
ค่ำคืนเหน็บหนาว
เราจะใส่ยังไงก็ได้นะ
จับมือฉัน
แต่
ไว้
ผมใส่เลยว่าถูกๆเลย
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
แปว
จะทำเช่นไร
อันนี้แม่งอะ หนึ่งถึงเก้านะ
กอดฉันไว้เธอ
อันนี้เราเลือกเป็นคำถามดีกว่านะ
ทะเลสีดำ
เขาถามว่าสถานที่เกิดของมารดา
ทำให้ฉันกลัว
ที่ไหนนะ เราตอบเลย โรงพยาบาล
อาจทำให้เธอ
นะ ประเทศไทยนะ
นั้นต้องลำบาก
รหัสไปรษณีย์ ผมอยู่จังหวัด จังหวัดอะไรวะ
ไม่เห็นเป็นไร
จังหวัดสมุทรสาครนะอ่า เป็นจังหวัดตัวเอง สามแปด คิวนะ
อย่าไปคิดมา
ตามที่เราเห็นข้างหน้านี่เลย
ก
เคเอฟ
มันคงไม่
B
ยาก
B อ่ะ ยอมรับเลยนะ
เพียงเธอจับมือฉัน
เอ้าชิบหาย
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
อ้าวยิงผิดตรงไหนวะ
ก็หอมใจฉัน ด้วยความอบอุ่นของเธอ
A Y Z ได้ไหม U Q V นะฮะ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
อ่ะ โอ้
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
ใช้ไม่ได้วะ ไม่ก็
เธอแน่ใจ
เออ
ฉันแน่ใจ
ผมแม่งยากขึ้นยังไงวะ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
อ่าฮะ
ค่ำคืนเหน็บหนาว
เอาอะไรวะใช้ไม่ได้วะ
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
ขอใช้ได้เถอะมึง
กอดฉันไว้
อ่ะฮะแล้วแล้วเราก็ใช้ได้แล้วนะ ลบแม่งเลยนะ